ท่านผู้กองครับที่คดีของคุณสุรพงศ์นะครับเพราะเวลานี้ฐานข้อมูลมีการรั่วไหลอยู่
อ่า ครับผม
นะครับก็คือมีบุคคลที่สามนะครับก็คือได้มีนำเอกสารของคุณสุรพงศ์นะครับ ในทางการปลอมแปลงและจะทำบัตรเครดิตของเทศบาลหนึ่งใบ นอกจากบัตรเครดิตหนึ่งใบแล้วยังมีการนะครับเปิดคดีการฟอกเงินขึ้นมาอีกหนึ่งบัญชีนะครับ
อ่าครับผม
ก็คืออยากจะให้ทางผู้กองเรียนสายกับท่านสุรพงศ์นะครับ
อ่าครับผมเกิดที่ไหนครับ
แถวไหมครับนนทบุรีครับ
อ่าครับผมครับผมครับผม อ่าฮัลโหลสวัสดีครับคุณสุรพงศ์
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
อ่าครับผมในส่วนตรงจุดนี้ไม่ทราบว่าอ่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นมายังไงครับคุณสุรพงศ์
ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารแจ้งว่า
แจ้งว่าผมไปกดเงินที่สยามพารากอนใช้บัตรเครดิต สี่หมื่นห้าพัน เป็นหนี้ค้างอยู่แล้วก็โอนสายมา โยนมากองปราบแล้วไปมามันจะมาทำไมกลายเป็นเรื่องฟอกเงินไปได้ผมก็ยังนั่งงงๆอยู่นะเพราะผมก็ไม่ได้มีบัญชีที่ไหน
อ่าครับผมเดี๋ยวในส่วนตรงจุดนี้อ่าครับผมเดี๋ยวในส่วนตรงจุดนี้ทางหน่วยงานเราหรือว่าทางผู้กองเองนะครับจะได้อธิบายให้ฟังทีเดียวเลย
อืม อ่าครับผม
นะครับในส่วนตรงจุดนี้ผมร้อยตำรวจเอกภานุวัฒน์วงศ์ตระกูลนะครับจากกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยีนะครับในส่วนตรงจุดนี้
อืม
ส่วนตัวคุณนะครับมันได้มีอ่าในส่วนของคดีการฟอกเงินมานะครับในส่วนตรงจุดนี้ถูกต้องไหมครับ
อืม ครับ
อืมที่เขาได้แจ้งคุณมาเนี่ย
อืม
อ่าครับผมในส่วนตรงจุดนี้เวลาคุณนำบัตร เอ ที เอ็ม ต่างๆไปใช้งานเนี่ย นะครับอ่าหรือว่าใช้ทำธุรกรรมในด้านต่างๆคุณอ่าได้มีการกดรับใบสลิปออกมาไหมครับในส่วนตรงจุดนี้
อ่าก็ผมรับใบสลิปออกมาทุกครั้งนะครับผมผมจะต้องเก็บใบสลิปผมเพราะผมต้องมาแจ้งเลขาผมว่าผมไม่ใช้เขาก็ต้องทำบัญชีให้ผมฮะ
อ่า อ่า กดรับใบสลิปออกมา
เพราะเพราะนั้นผมผมมั่นมั่นใจไงว่าผมไม่ได้ไปมีบัญชีอะไรที่ไหนอีกแล้วแล้วผมก็ไม่จำเป็นจะต้องไปมีบัญชีด้วย
ครับผมแล้วคุณได้มีการนำมา ที่ไหน อ่า
เนี่ยครับ
อืม อ่าแล้วตรงจุดนี้เนี่ย แล้วคุณใช้อำนาจหน้าที่อะไรที่มาบันทึกเสียงทาง เจ้าหน้าที่พนักงานครับ
อ๋อผมผมไม่ได้ไม่ได้บันทึกเสียงเลยฮะผมผมจะต้องบันทึกเสียงตอนนี้ผมกำลังจะออกจากบ้านอยู่เนี่ยผมต้องถามคุณว่าคุณมีอะไรมากมายนี่นะผมจะได้ไปธุระทำงานผมแล้วเดี๋ยวผมคุณอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมจะไปหาคุณเองดีกว่าอยู่ที่กองกองสองใช่ไหมฮะ
อ่าครับผมผมอยู่ที่กองปราบสาทรเหนือครับผม
อ่าได้เดี๋ยวเอางี้กันนะครับคุณคุณนัดผมมาดีกว่าได้ไหม
อ่า หน่วยงานปสอง นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับทาง
ถ้าคุยอย่างนี้ผมว่าไม่ไม่ไม่สะดวกเท่าไหร่
ถ้าคุณยืนยันอ่าไม่เป็นไรครับ
นะ
คุณจะอ่าไม่เป็นไรคุณเข้ามาตามกองปราบเลย
ได้ครับผม
นะครับแต่ว่าก่อนอื่นว่าเวลาเราก็จำเป็นที่จะต้องทำการอายัดระบบด้านบัญชีของคุณทุกบัญชีไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต
อ่ะคุณทำงี้
หรือบัญชีการธนาคารต่างๆอย่างน้อยเป็นเวลาหกเดือนและจนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุด
เดี๋ยวคุณอาศัยอำนาจอะไรมาอายัดผมครับเนี่ย เดี๋ยวคุณใช้อำนาจอะไรมาอายัดผมครับผม
ถามว่าครับ
คุณถ้าทำงั้นแล้วผมเกิดความเสียหายขึ้นคุณจะรับผิดชอบยังไง
อ่า ทำไมล่ะครับ
ครับ
อ่า อ่า แล้วในส่วนตรงจุดนี้เนี่ยนะครับตัวคุณมีเหตุผลอะไรจำไม่ความหน่วยงานเราดำเนินการอายัดหรอครับเพราะว่ามันเข้าข่ายบัญชีการฟอกมันมีส่วนในส่วนของบัญชีการฟอกเงินด้วยเนี่ย
เอาละฮะโอ้ครับผม
เนี่ย
ครับผม
อ่า
แล้วผมต้องทำอะไรบ้างครับเอาพี่ว่ามาเลยดีกว่า
ทางหน่วยงานเราจะต้องทำการอายัดไว้ตรวจสอบสิครับ
เอาโอเคพี่อายัดไปเลยครับผม
อ่า
ครับ พี่อายัดไปเลยครับ
อ่า ได้ได้
ครับ
เนี่ย ทางหน่วยงานเราตรวจพบเจอว่าขณะที่ทางหน่วยงานเราเนี่ยทำการควบคุมก่อนอายัดเนี่ยมีการ มีการเบิกเข้าถอนออกอยู่เนี่ย
ครับ
นะครับ
อ่า
ทางกองปราบเนี่ยออกหมายจับไปเลยนะ
ครับได้ครับผมที่ออกมาเลยฮะ ที่ออกมาเลยครับผม
อ่า
ครับ มีอะไรไหมฮะไม่งั้นผมจะทำงานเลยครับผม
แล้วให้คุณเข้ามาติดต่อทางหน่วยงานกองปราบ อ่าให้คุณเข้ามากองปราบตอนนี้เลย
ครับ อ่า
อ่าเข้ามาดูเอกสารเนี่ย
ครับผม
อ่า
งั้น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 มีอะไรไหมครับพี่ขอเบอร์โทรพี่ไว้หน่อยฮะเดี๋ยวผมได้โทรติดต่อไป